มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอสันยก สี่ ข้อสำคัญเลิกคุมโควิด ชี้เปิดให้ประชาชนติดโอไมครอน ยิ่งเร็วยิ่งดี หมอสันนายแพทย์สันใจยอดศิลป์ ศัลยแพทย์หัวใจและผู้เชี่ยวชาญ เวชศาสตร์ครอบครัว ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ในหัวข้อหมอสัน เสนอลุงตู่ให้เลิกคุมโควิด พร้อมทั้งงัด สี่ ข้อสำคัญ เลิกคุมโควิด หมอสันเผยว่าหมอสันเสนอลุงตู่นะคะ เมื่อคืนก่อนผมไปงานเลี้ยง ได้พบปะกับท่านทูตของประเทศต่างๆหลายท่าน ได้คุยกับทูตบางประเทศนานเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทูตจากประเทศแอฟริกา ซึ่งผมพยายามเรียบเคียงถามถึงสถานการณ์โรคโควิดที่นั่น ประเด็นก็คือผมอยากจะรู้คือที่สื่อตะวันตกตั้งแง่ว่ารัฐบาลของประเทศในแอฟริกา รวมทั้งเคนยาและอูกันดา ปิดข่าวเรื่องของการเสียชีวิตของผู้ป่วยโควิด ทำให้สถิติดูดีกว่าความเป็นจริงนั้นของจริงมันเป็นอย่างไร ท่านทูตบอกว่าโรคโควิดที่นั่นมันสงบแล้วจริงๆ และการตายของผู้คนก็มีน้อยมากจนสัมผัสไม่ได้ หมอสันระบุว่าข้อมูลนี้สอดคล้องกับที่ผมได้ฟังคำสัมภาษณ์ของแพทย์ของ ฮู ที่ดูแลเรื่องของโรคโควิดในแอฟริกา ได้เล่าว่าตัวเขาเอง โดยหน้าที่แล้วต้องเดินทางไปทั่วทุกหัวระแหงของแอฟริกา ทั้งบ้านเล็กเมืองน้อย เขาไม่เห็นสัญญาณใดๆว่าจะมีการตายของผู้คนมาก หรืองานศพอะไรมากมายเป็นพิเศษ เหมือนอย่างช่วงโรคเอดส์ระบาดใหม่ๆ ไม่มีเลย ขณะเดียวกันมีงานวิจัยซึ่งสนับสนุนการเงินของ ฮู นะคะ และก็รัฐบาลของเยอรมนี เปิดเผยไม่กี่วันมานี้เป็นการวิจัย Meta Analysis ที่รวบรวมการเจาะเลือดสุ่มตรวจควบคุมโควิดของผู้ป่วย ที่ทำการวิจัยในประเทศต่างๆของแอฟริกา ซึ่งผลว่าภูมิคุ้มกันที่ตรวจได้ในเลือดของชาวแอฟริกา ที่สุ่มตรวจในทวีปได้เพิ่มจาก สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ มาเป็น หกสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นหมายความว่าโรคได้กวาดไปทั่วทวีปจนจบไปแล้ว โดยมีการล้มตายน้อยมากๆ ทั้งๆที่อัตราการได้วัคซีนอย่างน้อย หนึ่ง เข็มของแอฟริกาต่ำเพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรทำให้ภูมิคุ้มกันมากโดยคนตายน้อย แล้วก็ลงทุนน้อย ทำไมอินเดียตายมากกว่าล้านคน หรือเป็นเพราะว่าช่วงเวลาที่โรคกวาดไปแล้วนั้นมันต่างกัน ไม่ว่าเพราะเหตุใดในการบริหารสถานการณ์โควิดของเมืองไทยเราวันนี้ เราจะหลับหูหลับตาไม่ได้ ไม่ให้เรียนรู้จากแอฟริกาไม่ได้เลย ยุทธศาสตร์เดิมๆของเราตอนนี้ก็คือ หนึ่ง มุ่งฉีดวัคซีนเข็มสามให้ครอบคลุม สอง มุ่งฉีดวัคซีนเด็กให้ครอบคลุม สาม ชะลอการระบาดของโรคออกไปให้ได้นานที่สุดด้วยคอนเซปต์ที่สงวนเตียงในโรงพยาบาลไว้ สี่ หวังกับการฉีดวัคซีนเข็มที่สี่ที่ห้าที่หก ว่ามันจะป้องกันคนส่วนใหญ่ไว้ไม่ให้ติดเชื้อตลอดไป ผมเขียนบทความนี้เพื่อจะบอกรัฐบาลลุงตู่ว่า ยุทธศาสตร์ที่เรากำลังใช้อยู่ สี่ อย่างนี้ จะพาเราไปสู่ทางตัน และจะยิ่งมีปัญหาหากมีสายพันธุ์อื่นที่รุนแรงกว่าโอไมครอน เพราะประเด็นที่หนึ่งคือ หากเราเรียนรู้จากแอฟริกาเราไม่พลาดโอกาสใช้โอมิครอนในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ทั่วประเทศ เพราะงานวิจัยพบว่าวัคซีนที่เราลงทุนฉีดไปแล้วนั้น ภูมิคุ้มกันมันจะคงอยู่ไม่กี่เดือนเท่านั้น แล้วมันจะค่อยๆแผ่วลงไป ประเด็นที่สองในแง่ของการควบคุมโรคระยะยาว การติดเชื้อธรรมชาติเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ควบคุมโรคและมีประสิทธิผลสูงสุด เพราะการวิจัยเข้าโรงพยาบาลของผู้มีสถานะฉีดวัคซีน และสถานะการติดเชื้อต่างกัน ประเด็นที่สาม อัตราเข้าโรงพยาบาลแล้วก็อัตราการเสียชีวิตจากการติดโอไมครอนต่ำมาก นอกจากข้อมูลภาพรวมของแอฟริกาที่ผ่านมาติดเชื้อธรรมชาติทั้งทวีปมาโดยที่ไม่บอบช้ำ ประเด็นที่สี่ การฉีดวัคซีนให้เด็กเพื่อช่วยเพิ่มการควบคุมโรคในระดับชาตินั้นเป็นทิศทางที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนว่าได้ประโยชน์คุ้มความเสี่ยงหรือไม่ และข้อมูลของเด็กของอังกฤษพบว่าเด็กระดับมัธยม เก้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีภูมิคุ้มกันแล้ว โดย สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ได้รับวัคซีนครบแล้วแปลว่าอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มีภูมิคุ้มกันไม่ได้เกิดจากการฉีดวัคซีน โดยสรุปผมจึงขอเสนอลุงตู่ว่ามาถึงบัดนี้ เวลาได้ผ่านไปนานแล้ว สถานการณ์หรือธรรมชาติของโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว จำเป็นต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์ การควบคุมโควิดเสียใหม่ ด้วยการตัดสินใจเลิกกักกัน แล้วก็เลิกชะลอโรคทันที เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ติดเชื้อโอมิครอน เปิดพลั่วไปเลยยิ่งเร็วยิ่งดี หันมาใช้ยุทธศาสตร์รับมือแบบโรคประจำถิ่น รีบเปิดเสียก่อนที่ใบบุญที่เราสร้างไว้จากการฉีดวัคซีนจะแผ่วลงไป และก่อนที่สายพันธุ์ที่รุนแรงกว่าแบบใหม่ๆ จะมาแทนโอไมครอน หมอสันยกสี่ข้อสำคัญเลิกคุมโควิด ชี้เปิดให้ประชาชนติดโอไมครอน ยิ่งเร็วยิ่งดี ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟีดโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ